ทำเรื่องวันนี้ค่ะลูกค้ามีรถใช้ทันสงกรานต์อย่างแน่นอนสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็นกระบะ4ประตูเอาไปใช้ช่วงสงกรานต์นี้นะคะไม่ว่าจะไปเล่นน้ำหรือขับรถกลับบ้านรับประกันเลยว่ามีรถใช้ทันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้แพมพามาดูเป็น Mitsubishi Titan 4 ประตูค่ะชุดแต่งครบสวยๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ออกรถแค่10 บาทออกใหม่ประมาณเกือบ 700,000 วันนี้ราคาเหลือแค่ 519,000 บาทได้เป็นรถปี 2022 เลขไมล์แค่หลักหมื่นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นรถแต่งสวยๆแบบนี้นะคะออกรถแค่10 บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8-9,000 ตลอดสัญญานะคะสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะลูกค้าแต่งมาสีแดงแบบนี้นะคะคาดมาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิค่ะในส่วนของฝากระโปรงนะคะตัวนี้ wrap สีดำมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้า จัดทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเตรียมพร้อมให้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม็กใหม่ยางใหม่สำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะวันรับรถเราก็ทำเรื่องเปลี่ยนในส่วนของตัวยางให้ใหม่อีกด้วยนะคะโครงสร้างก็เช่นเดิมค่ะลูกค้า รับประกันเลยไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะสามารถมาทดลองขับที่สาขาขอนแก่นสามเหลี่ยมออโต้ของเราได้เลย กระจกมองข้างปรับออโต้ได้เลยค่ะตัวนี้กระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้ค่ะตัดกันดูลงตัวมากๆนะคะที่จับมือค่ะตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะที่จับมือกันรอยสีดำนะคะติดมาให้เราเรียบร้อยกุญแจให้มาเป็นกุญแจรีโมทค่ะ ประตูฝั่งคนขับค่ะลูกค้าในส่วนของกระจกทั้ง4บานตัวนี้ปรับออโต้ได้เลยนะคะมีปุ่มล็อกให้ตรงนี้นะคะที่จับมือที่เปิดตรงนี้เป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะมีที่วางแก้วมาให้ด้วย1จุดค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถ4ประตูนะคะลูกค้าตัวเบาะให้มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยแต่ตอนนี้เราหุ้มเบาะมาให้นะคะลูกค้าพลาสติกหุ้มตรงนี้ยังไม่แกะออกเลยนะคะลูกค้ารับประกันความใหม่สภาพป้ายแดงให้เลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ลูกค้าหน้าจอมาตรวัดให้มาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะคันนี้เลขไมล์นะจะอยู่ที่ 21,278 กิโลเท่านั้น รับประกันเลยนะคะ ไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับทางเราทางนั้นเราไปมั่นใจหายห่วงอย่างแน่นอนนะคะ พวงมาลัยสีดำสีดำตัดแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิค่ะ หน้าจอปรับเปลี่ยนมาให้เราเรียบร้อยค่ะ ลูกค้ารองรับในส่วนของระบบนำทางนะคะบลูทูธ audio สามารถเชื่อมฟังเพลงได้เลยนะคะแอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับระดับความเย็นความแรงนะคะ ปรับตรงนี้ได้เลย อันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ มีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ให้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบรกมือเป็นเบรกมืออัตโนมัตินะคะ มีที่วางแก้วมาให้ 2 จุด ด้านข้างคนขับตรงนี้นะคะ ลูกค้ามีที่พิงแขนแล้วก็เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ คอนโซลด้านหน้าเรียบง่ายค่ะ ลูกค้าสีดำสีเดียวกันกับด้านในตัวรถเลยนะคะ กระจกฝั่งคนผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้มีที่ส่องมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์แบ็กสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะรับรองรับระบบความปลอดภัย ตอนนี้มีที่เก็บแว่นตามาให้ด้วยนะคะ เปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะที่จับมือมาทั้งหมด 4 จุดเช่นเดิมค่ะ ลูกค้าตัวนี้คันนี้นะคะ เบาะหุ้มมาให้หมดทั้งคันรอบคันเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าแกะเบาะตรงนี้ออกนะคะ ลูกค้าตัวเบาะผ้าก็ยังสวยใช้งานได้ปกติเลยเบาะผ้าไม่ดูดซับความร้อนด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ไปดูโซนด้านหลัง ด้านหลังกว้างขวางเช่นเดิมค่ะ ลูกค้าแอร์หลังยังสามารถใช้งานเย็นได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้ารองรับผู้โดยสารได้สูงสุดอีกรวมแล้วประมาณ 6 คนนั่งกลับบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะไปเล่นสงกรานต์หรือขับรถกลับบ้านคันนี้สวยแล้วก็หรูหรามากๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้ากระบะไลเนอร์ใหม่ๆนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปไม่ว่าจะขับไปเล่นสงกรานต์หรือเอาไปขนของอีกใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไม่ต้องไปตั้งเพิ่มนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ให้มาเป็นไฟ LED แบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเหยียบเบรกหรือเปิดสัญญาณเลี้ยวนะคะ ลูกค้าก็ขึ้นโชว์ตรงนี้สวยๆเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลัง ตัดมาให้เราเรียบร้อยคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของฝาถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าจะอยู่ในส่วนของตัวด้านซ้ายของตัวรถนะคะคันนี้รองรับ 91 95 E20 ได้หมดเลย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขับออกต่างจังหวัด คันนี้ก็ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างดีกว่า รับประกันสภาพป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าสามารถมาเช็คมาทดลองขับได้เลยนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอน สีเดิมทุกสีใหม่ทุกจุดค่ะ ลูกค้าไม่มีทำเพิ่ม ไม่มีเข้าอู่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปนะคะ ประกันศูนย์ยังเหลือสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ นี่นะ ให้ดูเลย ก่อนส่งมอบนะคะ เราก็จะทำการเช็คในส่วนของตัวรถนะคะ แล้วก็เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวให้อีกนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นคันนี้นะ Mitsubishi Triton 4 ประตูตัวเตี้ยชุดแต่งสวยๆ แบบนี้ค่ะ ลูกค้ารถปี 2022 เลขไมล์แค่ 20,000 โล วันนี้ให้ราคาถูกกว่าป้ายแดงลงไปเลย 200,000 วันนี้ราคาเหลือแค่ 519,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญออกรถแค่ 10 บาทได้เลยสำหรับใครที่มีแบงค์10อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะ ถ้าอยากได้รถใช้ทันก่อนสงกรานต์รีบเข้ามาทำเรื่องได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย 0942899320 หรือสามารถทักบ้านเขียวดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางบ้านเขียวของเราก็จะเป็นแอด53ตัวแล้วก็ B1 ตัวนะคะ